ขณะนี้ดิฉันอยู่ในเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะซึ่งเรือลำนี้อยู่ห่างจากฝั่งตอนนี้ถ้าห่างจากจังหวัดชุมพรประมาณหนึ่งร้อยสิบไมล์ทะเลค่ะแต่ว่าถ้าจากจังหวัดระยองลงมาทางใต้เราจะอยู่ห่างจากที่นั่นหนึ่งร้อยสามสิบไมล์ทะเลนะคะอยู่กลางอ่าวไทยและกำลังเดินทางกลับจากการที่ไปสังเกตการแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเบญจมาศของบริษัทเชฟรอนค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสองร้อยยี่สิบห้าแท่นขุดเจาะในอ่าวไทยและกองทัพเรือเป็นหน่วยงานหลักในการรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติภายในพื้นที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรห่างจากฝั่งไปไกลถึงสองร้อยไมล์ทะเลเป็นอาณาเขตที่รับผิดชอบนะคะมูลค่าของพลังงานในอ่าวไทยที่ถูกนำมาใช้ในแต่ละปีประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาทต่อปีค่ะดังนั้นจึงเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลที่จะต้องปกป้องรักษาผลประโยชน์เหล่านี้ไว้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในกำหนดการของการออกทะเลมาของเรือหลวงจักรีนฤเบศรท่ามกลางการฝึกปฏิบัติการต่างๆตลอดทั้งวันค่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้านะคะมีการฝึกยิงอาวุธต่อสู้อากาศยานและปืนใหญ่รักษาฝั่งด้วยกระสุนจริงในการปฏิบัติการร่วมกับกำลังทางเรือซึ่งซ้อมอยู่ที่หาดแหลมอ่าวขามเขาหน้ายักษ์อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะนอกจากจะเป็นการซ้อมความพร้อมของยุทโธปกรณ์และกำลังพลของกองทัพเรือแล้วยังเป็นการทดสอบระบบเครือข่ายที่เป็นศูนย์กลางหรือว่า Network Centric Operation ด้วยค่ะคือมีการซ้อมยิงอาวุธที่เขาหน้ายักษ์ที่พังงาแต่มีการถ่ายทอดสดผ่านระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมของกองทัพเรือนะคะมายังเรือหลวงจักรีนฤเบศรสำหรับในช่วงบ่ายนะคะก็มีการฝึก ที่เรียกว่าฝึกสถานการณ์การควบคุมทะเลและการรักษาเส้นทางคมนาคมทางทะเลโดยทัพเรือภาคที่หนึ่งนะคะ ในช่วงบ่ายเป็นการจำลองสถานการณ์ที่ดึงมาจากกรณีของเรือทอนอติลุสถูกโจรสลัดโจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะเมื่อเรือหลวงปัตตานีหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดหรือว่ามปจได้รับแจ้งจากเรือสินค้าซึ่งวันนี้เรือหลวงซิมิรันได้รับบทบาทเป็นเรือสินค้านะคะพอถูกแจ้งว่าถูกเรือสกิฟของโจรสลัดโจมตีมปจก็ให้คำแนะนำค่ะปลุกขวัญกัปตันเรือให้มีสตินำเรือแล่นสายวิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็สวนคลื่นขัดขวางโจรสลัดไม่ให้ปีนเรือได้ต่อมาก็เป็นการสาธิตการส่งเฮลิคอปเตอร์เบลสองหนึ่งสองขึ้นขัดขวางก่อนที่จะส่งชุดตรวจค้นเรือริบขึ้นยังเรือสกิฟของโจรสลัดนะคะและสุดท้ายสมมติเหตุการณ์ว่าโจรสลัดได้ยึดเรือสินค้าไว้แต่ว่าลูกเรือสามารถหลบอยู่ในห้องนิรภัยก่อนแล้วและร้องขอเรือรบที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้นเข้าช่วยเหลือในการแย่งยึดคืนเมื่อมปจประเมินความเสี่ยงว่ามีน้อยจึงได้เข้าแย่งยึดคืนได้ด้วยการส่งชุดปฏิบัติการพิเศษบุกขึ้นเรือทั้งจากการโรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์และขึ้นจากเรือริบพร้อมๆกันนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการปฏิบัติร่วมกันทั้งเรือที่เข้าร่วมการสาธิตอากาศยานและชุดปฏิบัติการพิเศษค่ะโดยท่านพลเอกทรงกิติจักกาบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้สังเกตการโดยตลอดและซักถามด้วยความสนใจด้วยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะก็มีการฝึกปฏิบัติการป้องกันภัยทางอากาศและการควบคุม โดยเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างกองทัพเรือกับกองทัพอากาศด้วยนะคะกองทัพอากาศนั้นส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก มาจำลองสถานการณ์ว่าบินเข้ามาโจมตีกองเรือจากนั้นก็มีการฝึกปฏิบัติการสกัดกั้นขัดขวางการโจมตีนั้นด้วยนะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะการฝึกวันที่สองพรุ่งนี้ที่สำคัญคือการฝึกยิงอาวุธปล่อยนำวิถี เอ็กโซเซต จากเรือหลวงวิทยาคมและเรือหลวงอุดมเดชติดตามในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ